สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึง ห้า ไอเทมใกล้ตัวที่ช่วยให้ถ่ายรูปสวยขึ้นครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับมิลลี่นะฮะมิลลี่สโนว์นะทุกคนวันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วป่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่คลิปที่สอง
วันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปแถวๆเจริญกรุงกันโดยจะมีไอเทมห้าอย่างที่ทำให้ถ่ายรูปเนี่ยเจ๋งขึ้น
อืม
เริ่มอย่างแรกเลยไหม
มาเลย
อันแรกเป็นนี่เลยง่ายๆ
ฝาแก้วธรรมดานะครับที่เราได้มาจากการซื้อน้ำทั่วไปเลย
ฝา
ฝาแก้วน้ำเลย
ฝาแก้วน้ำ
ใช่ก็คือเอามาจ่อหน้าเลนส์แหละมันก็จะได้รูปเจ๋งๆแล้วมิลลี่ยืนเลยสักรูปเราพยายามถ่ายย้อนแสงนะให้มันแบบได้ความฟริ้งๆหน่อย หนึ่งสอง พอแสงมันโดนเอ่อพวกพลาสติกอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นแบบฟริ้ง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 กันบริเวณหน้ากล้องอ่ะ
เหมือนสะท้อนใช่ป่ะเหมือนสะท้อนแสง
ใช่มันก็ได้รูปที่มันแบบเออสวยดีนะ ไป เอฟเฟกต์มันจะได้ความแบบ dreamy dreamy นะมันจะเหมือนแบบเหมือนฝันๆหน่อยฟุ้งๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ไม่อยากให้มันแบบดูฟุ้งเยอะๆอ่ะเราเอาเข้ามาแค่บางส่วนของตัวแก้วก็ได้
แล้วรูปที่มันออกมาก็คือตรงกลางจะเป็นจุดที่ชัดจุดเดียวเลยใช่ไหม
ใช่มันจะชัดสุดตรงกลางแล้วว่าขอบๆก็จะเบลอหน่อยถ้าเกิดเราอยากให้เอฟเฟกต์มันชัดมากๆนะแล้วก็ใช้ไอ้ตรงที่แบบเป็นอีกด้านหนึ่งอ่ะเข้าใกล้ก็ได้
อืม อ่าก็จะเป็นอีกแบบ
ใช่ลองดูมา คนละเอฟเฟกต์กับอันเมื่อกี้เนาะอันเมื่อกี้จะมีแบบฟริ้งๆแบบมีแสงพระอาทิตย์อันนี้ก็จะแบบฟุ้งๆนวลๆหน่อย
ใช่ใช่ อ่ะ อืมมันจะดูไม่ได้เป็นแบบรวมมากนะมันดูแบบกระจายกระจาย
ใช่ใช่ใช่มันก็จะกระจายกระจายฟุ้งๆหน่อยไอเทมวันนี้เรามีอีกเยอะมิลลี่ของที่วันนี้ก็จะเป็นของที่แบบ ทุกคนหาได้ง่ายๆนะอาจจะหาซื้อตามร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ย และไอเทมต่อไปนะครับนั่นก็คือ เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาค <laughs> นี่เข้าสู่ช่วงขายของนะทุกคนเป็นแบบโซดานะก็จะมีความซ่าแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยอามิลลี่ลองชนิดนี้เราก็จะมีเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อมอันนี้จะเป็นสีทอง
หิวน้ำมาก พร้อมอ่า
ใช่
ตัวขวดสีขาวนะครับก็ใช้สมุนไพรหลายชนิดนะเช่นกระชายดำคำฝอยอบเชยมะขามป้อมกัวลาน่าสกัดแล้วก็คาเฟอีนจากธรรมชาตินะครับส่วนขวดสีทองนะครับจะใช้เป็นถั่งเช่ากระชายดำนำมาสกัดแล้วก็อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับดื่มแล้วสดชื่นช่วยให้หายเหนื่อยนะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
มาเดี๋ยวเราลองถ่ายตรงนี้กันดู
ได้เลย
อันนี้นั่งนี่ก็ได้พวกขวดอย่างเงี้ยเราสามารถเอามาใช้มาเป็นฉากหน้าในการถ่ายรูปก็ได้อย่างซีนอย่างเงี้ยโดยซีนโดยรวมอ่ะมันเป็นสีขาวใช่ป่ะเราก็ต้องใช้สีขาวอีกคนหนึ่งนะฮะทุกคน มิลลี่ยืนพิงนี้ก็ได้
อ๋อเราเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีด้วยเพราะอันนี้มันสีแบบส้มๆไงแล้วก็เอาสีส้มมาใช้หน่อย จริงๆวิธีคิดไอเทมอะไรพวกเนี้ยมันก็มาจากการหาของใกล้ตัวนะอะไรก็ได้นะที่เราสามารถเอามาจ่อกล้องได้อะไรเงี้ยอย่างอันนี้แค่อันแรกใช่ป่ะที่มันเป็นฝาน้ำใสๆอะไรเงี้ยก็เอามาจ่อข้างหน้าก็เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆได้ถ้าใครมีไอเทมอะไรที่แบบใกล้ตัวนะทุกคนลองหยิบเอามาบิดกับหน้ากล้องดูนะครับว่ามันอาจจะใช้ได้ก็ได้ไอเทมต่อไปนะครับเราจะใช้เป็นแผ่นใสนะนี่ก็ทุกคนก็น่าจะเคยมีสัมผัสกันบ้างนะแผ่นใสตอนเด็กๆเราเคยใช้แบบอันเนี้ยเขียน
อ่าใสๆอืม
เขียนแล้วก็เอาไปยิงแผ่นสไลด์อ่ะแต่ก่อนสมัยก่อนมันไม่มี powerpoint ไง
อ๋ออืมอืม
เราต้องเอาปากกาหมึกไปเขียนรู้สึกคนแก่คุยกับเด็กไงไม่รู้เลยคือความพิเศษของแผ่นใสอ่ะมันสามารถม้วนได้ character มันก็จะไม่เหมือนกับไอตัวแก้วเมื่อกี้นะที่มันมีรูตรงกลางหรือว่าอะไรเงี้ยแต่แผ่นใสมันก็คือจะเข้ามาในแนวแนวที่มันเป็นแบบระนาบระนาบหน่อยเราสามารถเอามาบิดอะไรเงี้ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์
เหมือนปรับปรับได้อยากได้หนาเท่าไหน
ใช่มันจะมันจะคุมได้มากกว่า ไอเทมต่อไปนะครับทุกคนคือการอัปเกรดแผ่นใสของเรานะครับ
นั่นก็คือปากกาสีเงินหรือสีทองก็ได้นะครับ
ปากกาที่เอาไว้เขียนแผ่นใสอะไรจริงๆเราสามารถเขียนบนเลนส์ก็ได้แต่ว่าเขียนบนเลนส์มันก็น่าจะจะเจ๊งไปหน่อยนะสงสารเลนส์เราเลยเขียนผ่านแผ่นใสแทน
เขียนเขียนทันแผ่นใจเถอะ
ใช่เราก็เขียนอะไรลองลองดูก่อนก็ได้เขียนเป็นเส้นๆเลยก็ได้นะหรือใครอยากลองเอฟเฟกต์ต่างๆก็ก็ลองดูได้ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันจะมีผลต่อการโฟกัสนะบางทีใช้ manual focus เอาก็ได้มันมีแบบหลายเอฟเฟกต์มากเลยอะทุกคนไอ้พวกเงินเงินนี่มันจะสะท้อนได้ไงพอมันสะท้อนแล้วเนี่ยเราบิดหาแสงอื่นอะมันก็จะได้สีอะไรแปลกๆเข้ามานะ ไอเทมต่อไปก็คือกระดาษดำนะ
กระดาษดำ
ต่างจากอันอื่นที่มันแบบโปร่งใสโปร่งแสงหน่อยใช่ป่ะอันนี้จะเป็นแบบ mood มันจะแบบเข้มๆอ่ะเอามาจ่อหน้าเลนส์ได้เหมือนกัน
อืม
มันก็จะตัดแสงออกไปจริงๆก็หากรรไกรมาตัดก็ได้นะแล้วก็ตัด <laughs> รูให้เป็นรูอย่างนี้ไว้
อ่า
แล้วก็เอาเลนส์ไปวางลอดอย่างเงี้ยมันก็ได้แบบ
เอาเจาะ
mood แบบเท่ๆหน่อยเดี๋ยวลองดูมิลลี่ลองยืนตรงนี้ดู พี่อยากตรงนั้นอ่ะมันมีแสง แสงพาดหน้าอยู่
อ่า
น่าจะสวย นี่อย่างนี้เลย มิลลี่ยืนให้หน้าอยู่ตรงประมาณแสงอ่ะ
โอเค
หรือจริงๆแล้วนะการหาฉากหน้าก็ไม่ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้หาของรอบตัวเราอย่างเสาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะทุกคน แล้วก็พวกของที่ติดมาตั้งแต่ตอนเช้านะที่แบบพวกฝาหน้าพวกอะไรเงี้ยก็ดูว่าโลไหนเหมาะกับอะไรเงี้ยก็เอามาใช้ได้หมดเลยมาลองกลับมา original ดูอันนี้แสงเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยใช้เป็นฝาอย่างเงี้ยก็สวยละอันนี้ลองพลิกดู นี่ถ้าเป็นแผ่นใสก็ได้ ก็จบแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเครื่องดื่มพญานาคและพญานาคพร้อมนะครับที่สนับสนุนคลิปนี้นะก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปเลยนะครับแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณน้องมิลลี่ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามมิลลี่ได้ทาง
ไอ จี หรือ Facebook นะคะ Millie Snow ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ